สวัสดีครับ ผมสวัยชัยประโคมนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ มาในนามของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านผือ มาช่วยสนับสนุน การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ด่านสภ.บ้านเทื่อม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านผือของเราก็ มีนโยบายนะครับคือ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็คือ Drink Don't Drive นะครับก็คือถ้าดื่มแล้วจะไม่ขับ นะครับส่วนมาตรการในส่วนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านผือของเราก็คือใช้เครือข่าย เครือข่ายภาคีเครือข่ายในชุมชนไม่ว่าจะเป็นอสมผู้นำชุมชนเครือข่ายอปพลนะครับที่จะร่วมกันดูแล ประชาชนในช่วงปีใหม่โดยจะเน้นการเคาะประตูบ้าน การควบคุมกลุ่มซิ่งกลุ่มวัยรุ่นแล้วที่มีพฤติกรรมดื่มแล้วก็จะขับโดยจะใช้มาตรการ Drink Don't Drive คือดื่มไม่ให้ขับเลยนะครับในช่วงสองวันที่ผ่านมาก็อำเภอบ้านผือเรายังไม่มี รายงานอุบัติเหตุที่เป็นขั้นรุนแรงมีอุบัติเหตุขั้นต้นประมาณสี่ สี่ สี่ครั้งสี่สถานที่แต่ยังไม่มีเคสสีแดงหรือยังไม่พบผู้เสียชีวิต ก็ อีก สองสาม วันที่เหลือจนถึงวันที่สี่มกราคมนี้ก็คาดว่า ชาวอำเภอบ้านผือเราจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ จะผ่านช่วงปีใหม่นี้ไปด้วยดีแล้วก็ในช่วงจะถึงปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ขออวยพรให้ ชาวอำเภอบ้านผือทุกคนแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ร่วมกันดูแลสุขภาพประชาชนนี้ให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีมีความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่อย่างมีความสุขขออวยพรและขอสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ